แต่เราต้องดูช่วงนั้นแหละ ช่วงที่เขาแย่งน่ะ บ่ว่าหยัง บ่ว่าแต่แฝด เด็กน้อย เฮาเลี้ยงนำบ้าน เฮาไปเล่นนำกัน เขาก็ยังตีกันเนาะ เด็กน้อย แย่งของกันนั่นแหละ ดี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  นี่ไม้เรียวยาย ไปพุ้นแล้ว ไปพุ้นแล้วเด้ ไปพุ้นแล้วเด้ น้องอยู่ไหนอะลูก น้องอยู่ไหน น้องเพชรอยู่ไหนลูก โอ้ นอน โอ้โห เสียงกรน พู้นน่ะ เสียงกรนน้องอะ เออ โกน น้องโกน ถ้ายายตีเขาจะจำ เขาจะไม่ทำกัน ไป เราไปกินข้าวกันลูก ไป สายแล้ว ไป ไปกินข้าว ไป ไป ไปกินข้าวเร็ว มา มา ยายเอาที่นอนไปซัก ไปลูก ไป ไปเนาะ ไปกินข้าวกันเนาะ โอ๊ย แมงอะไรลูก ไป ไป เปิดประตูให้ยายก่อน เปิดประตูให้ยายด้วย อ่ะ เปิดประตู อ่ะ โอเค ไป เดินไป เออ ถุงเท้าเอาไว้นั่นลูก เดี๋ยวมาออกกำลังกายอีกเนาะ อ๋อ ไม่ต้องใส่ก็ได้ลูก ไม่ต้องใส่ มา มายาย มายาย มายายอุ้มเอา ไป มา มา มายายอุ้มมา มายายอุ้มทั้งสองเลย มา ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ ไปละ อ่ะ ไปละ อ่ะ ลงทางนั้นเหรอ ไป ไปเลย งั้นก็ไปเลย เอา หนึ่ง สอง สาม มา มาลูกมา หนึ่ง สอง สาม ไป ไปกินข้าวกันก่อนเลย ไปกินข้าวก่อนนะคะ หนูกินข้าวแล้ว หนูก็จะอาบน้ำนอนนะคะ ไป พอกินข้าวเสร็จก็จะเล่นอีกประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ โอเค ขอไป ขอก็ให้ ถ้าไม่ขอจะไม่ให้ ไปเลย ไปหายายทวดกัน หายายทวดกันเร็ว ไอ้กินมะเขือเทศกับยายเร็ว ให้เขาลูกนึง ไอ้กินมะเขือเทศกับยายหน่อย เอาให้ลูกเดียว เอาให้ลูกเดียว ถ้าให้เยอะเขาจะเล่น นั่นแหละ นั่นแหละ ให้ลูกเล็กๆ นะ มา เอาลูกอ่ะ ทำยังไง เอาลูก